ล่าสุดของมะเส็งครับ ได้ฉายาใหม่ว่ามะเส็งเกียร์อา แฟนคลับอย่างผมอยากรู้ว่า รอบนี้จะถอยหลังออกเวทีเลยหรือเปล่า
This question is to Maseng.
ฮัลโหลครับ ก็คือมวยถอยเนี่ยผมว่ามันมันก็ดีนะครับ คนคนที่เขาแบบเก่งๆเขาก็ทำกันได้นะมวยถอยมวยแบบมวย จะพูดยังไงครับ ผมว่าผมว่าหัวคุณน่ะน่าจะป่วยนะ เพราะรอบที่แล้วอ่ะ ผมจำได้มวยถอยแบบผมเนี่ยกดคุณแบบหน้าปูดหน้าเบี้ยวเลยนะรอบนั้นแถมชนะด้วย
ต่อยมึงถอยไปกูต่อยมึงหน้าเงี้ย
ผมก็ถอยรอบเวทีแล้ววันนั้นอ่ะ แต่ก็ชนะนะครับ ก็ต่อยกับเขานั่นแหละ
แต่น่าเบื่อ
อันนี้อันนี้เหมือนแบบว่า เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ ชิ้นเนื้อเก่าที่ผมกินแล้วอ่ะ
Peter, please uh, enjoy translating that.
So he said this is a
Yeah. Time remaking fifty-six point six kilograms. Sixty-nine point
สำหรับใครที่ต้องการเรียนมวยไทยมาที่นี่เลยนะครับผม มวยไทย ลูกสวนมวยไทยแคมป์นะครับผมทดลองเรียนครั้งแรกเพียง สองร้อย บาทนะครับผมบอกเลยไม่มีพื้นฐานคุณก็สามารถเรียนได้ไม่ว่าจะเรียนป้องกันตัว ลดน้ำหนักหรือกระชับสัดส่วน เราไม่ได้แค่สอนมวยอย่างเดียวนะครับผมเราสอนวิธีการป้องกันตัวและสามารถนำไปใช้งานได้จริงนะครับผมลดน้ำหนักได้จริงนะครับผมดูแล้วกดติดตามไปเลยนะครับผมที่เพจลูกสวนมวยไทยแคมป์
Sixty-nine point nine kilograms, หกสิบเก้าจุดเก้ากิโล
เอาอะไรมาให้ เอาอะไรมาให้ ว่าไง
ถ้วยอะไร
อ๋อ มึงเอาถ้วยนั้นไปว่างั้น เอาถ้วยตาไก่ไปแทน
For, the, for those of you who don't speak Thai, for those of you who don't speak Thai, the Thai word for trophy is the same word as the Thai word for a bowl. So he was giving him a bowl as his trophy. That's, I figured that joke didn't go over everyone who doesn't speak Thai. All the Thais have found that hilarious.
เอาตาไก่ไปก่อนนะ
That's what I thought initially until I put it out, yeah. Okay, let's get them their gift from Youth Sports Gear.
เขาขิงกันอยู่ในเฟซพี่ อ๋อครับ
โถรู้อยู่แล้วของทีมมิเตอร์ไฟกลับบ้าน
ถ้วยตาไก่อะ
Okay, that will be for